สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ มาแน่คนละครึ่งเฟสห้าเพิ่มหนึ่งล้านสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันต่ออายุทัวร์เที่ยวไทย รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ โดยท่านนายกจุดความหวังคนละครึ่งเฟสห้าเผยจะทำให้ทั่วถึงค่ะ ส่วนได้วงเงินเท่าเดิมหรือไม่ต้องดูตามความเดือดร้อนอีกทีนะคะ ยันร้านที่ร่วมโครงการไม่ถูกเก็บภาษีย้อนหลังแน่นอนค่ะ ขณะที่สบสนะคะก็เห็นชอบขยายเราเที่ยวด้วยกันเพิ่มอีกหนึ่งล้านสิทธิ์ โดยใช้เงินเดิมที่เหลืออยู่ สี่พัน ล้านบาท พร้อมต่ออายุทัวร์เที่ยวไทย เที่ยวได้ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เลย โดยท่านประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของเรานะคะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เปิดเผยหลังเป็นประธานประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ไวรัสโคโรนานะคะ ถึงการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งเฟสห้าว่า โดยท่านนะคะก็ได้คำแถลงการออกมาว่าพยายามทำให้ทั่วถึง ส่วนจะได้วงเงินเท่าเดิมทั้งหมดหรือไม่ต้องไปดูความเดือดร้อนอีกทีนึงค่ะ เพราะว่าทุกครั้งก็ใช้เงิน สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาททุกครั้ง เป็นเงินงบประมาณก็ล่อยหลอลงค่ะ จะต้องไปดูว่าทำได้มากแค่ไหนก็กำลังจะพิจารณาอยู่ค่ะ อีกทั้งนะคะท่านก็ให้เหตุผลว่ารัฐบาลใช้เงินทุกประเภทอย่างระมัดระวัง สิ่งสำคัญที่สุดขอย้ำว่าทุกโครงการที่รัฐบาลทำไปมีเจตนามุ่งหวังที่จะให้ถึงมือพี่น้องประชาชนจริงๆนะคะ ด้วยความซื่อสัตย์ต่อกัน ขอให้ศึกษารายละเอียดมาตรการที่รัฐบาลออกไป ได้พยายามที่จะอุดรอยรั่ว อุดช่องว่างต่างๆให้ได้มากที่สุด อีกทั้งท่านนายกก็ได้กล่าวอีกว่าอย่าไปเชื่อคำบิดเบือนต่างๆนะคะ วันนี้ก็มีข่าวไม่สนับสนุนให้ร้านค้าสมัครโครงการคนละครึ่ง เพราะจะถูกเก็บภาษีย้อนหลัง ซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยค่ะ ถ้ารายได้ไม่ถึงจะถูกเก็บได้อย่างไร และไม่มีการเก็บภาษีย้อนหลังนะคะ โดยวัตถุประสงค์นะคะ ก็ให้ทุกคนมีการใช้จ่ายให้เกิดผลไปยังผู้ผลิตสินค้า เพราะอยู่ในวงจรเดียวกันทั้งหมดค่ะเมื่อมีคนใช้จ่ายก็ต้องมีสินค้าและผู้ประกอบการก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ส่วนทางด้านนายยุทธศักดิ์สุประสอนนะคะ ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยว่าที่ประชุมสบสนะคะ ก็เห็นชอบเพิ่มจำนวนสิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันอีกหนึ่งล้านสิทธิ์ และขยายระยะเวลาดำเนินโครงการเป็นสิ้นสุดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยใช้วงเงินงบประมาณเดิมค่ะ ซึ่งยังมีเหลืออยู่ สี่พัน ล้านบาท โดยระหว่างนี้นะคะ ธนาคารกรุงไทยซึ่งเป็นผู้ดูแลระบบก็ขอเวลาไปดำเนินการเรื่องการยืนยันข้อมูลส่วนบุคคลตามกฎหมายอีกทีนึงค่ะ ก่อนเริ่มเปิดจองสิทธิ์อีกครั้ง โดยจะเสนอเข้าครม.เพื่อพิจารณา พร้อมกันนี้นะคะ ก็ได้ขยายความเห็นชอบระยะเวลาการดำเนินโครงการทัวร์เที่ยวไทย เป็นสิ้นสุดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ โดยใช้วงเงินงบประมาณเดิม ซึ่งมีสิทธิ์คงเหลืออยู่กว่า หนึ่งแสนสามหมื่น สิทธิ์ โดยทั้งสองโครงการให้เบิกจ่ายงบประมาณถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวอัปเดตคนละครึ่งเฟสห้า เพิ่ม หนึ่ง ล้านสิทธิ์ เราเที่ยวด้วยกัน ต่ออายุทัวร์เที่ยวไทยที่เรานำมาฝากกัน ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ